สไลด์ไป สไลด์ ปังปังปังไม่ถูก เล่นไงวะเนี่ยฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเดี๋ยวครับผม วันนี้อยู่กับ GameA-ten Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่ผม ไม่ค่อยเล่นแต่ก็ไม่เคยลงคลิปเลยนะ ก็คือเกมเนี้ยผมเคยเล่นมาก่อนแล้ว ไม่เชื่อเดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวนี่นะเลเวล111โอ้เป็นเลขที่สวยนะนี่ก็ไม่ได้เล่นโคตร นาน5 เดือน6 เดือนได้แล้วนะดูดิ ผมอันนี้ ผม อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ไอเนี่ยยังหนึ่งอยู่เลยนะ เลเวลผมก็เท่านี้แหละมีคนแซงผมไปได้แล้วเพื่อนอ่ะโอ้อุตส่าห์นำเพื่อนแล้วเนี่ยโอ้อะไรวะอี โอเคนะ rank ก็ผมก็อยู่ Rookie IV นะก็เพิ่งลด rank มาเมื่อกี้เลย นะ Multiplayer Battle Royale เดี๋ยวโอเคลอง multiplayer โอเคนะคือ นั่นแหละเดี๋ยวงั้นเราลองไปโหมดธรรมดาก่อนค่อยไป rank นะ เราไปปรับมือก่อน มีอะไรใหม่ไหมเนี่ย มีด่านใหม่มีอะไรไหม โอ้ห้องเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ my god ไอ้ได้ยินเสียงพัดลมนะครับผมเพราะผมนั่งไกลพัดลมเพราะมันร้อน ตอนไหน โอ้ 4:11 ยังร้อนนะ มือผมยังเหงื่อออกอยู่เลยอันนี้ผมใช้ปืน LCK หรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ โอ้ไม่คนมีตัวละคร โหดๆจังวะ ทำไมยกเว้นกูโอ้ my god แพ้แน่นอนไม่ได้เล่นโคตรนานว้าว โอ้ no แหกปากทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวคนตื่นนะเนี่ยไม่เป็นไรอยู่ในห้องเดียว โอเคมา เราโอ้ยแหลกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตั้งค่าดิ เดี๋ยวนะ ทำไม ดูเหมือนว่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ วิ่งเด้อ FOV นี่ไง ผมเป็น เปล่า75เองเหรอโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเหมือนมันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เขาเปลี่ยนอยู่โอเค ผมก็ปรับปุ่มได้เท่านี้แหละ อะไรอะไรอะไรสู อะไรเอ้ยอู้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 มาทำไมนี้มาทำไมนี้โอ้แหลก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 นี้โอ้ โอ้โอ้โอ้เล่นตอนนี้เล่นไม่เป็นเลยตอนนี้โอ้ โอ้ฝึกใหม่ก่อนเอ้ยเดี๋ยว คนมา นั่งยิงนั่งยิงนั่งยิงโอ้โห มันเกือบตายแล้วโอ้ my god เดี๋ยว ปืนนี้แม็กน้อยไปหน่อย แม็กน้อยเออแม็กไม่น้อยหรอกแต่ผมอะยิงไม่ถูก มันก็ดูเหมือนว่าแม็กน้อย โอ้นั่นไงนั่นไง reload เอ้ยเพื่อนอย่ามาขวางดิเพื่อน เพื่อนขวางทำไมเพื่อน เอาพกอันนี้ไล่ยิงเลย ปึกปึกนี่สองนัดตายโอ้ผมนี่ตาย มีคลังปืนมีอะไรไหมเอ้ยมีนี่เหรอ อ่ะไปสายซุ่มหน่อยก็แล้วกันนะไป โอ้ยเดินเดินช้ามาก โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดใช้นะ เรายังไม่กดใช้ตอนนี้ เจอแล้วเราเจอแล้ว เอ้ยยิงไม่ถูกเลยฮัลโหล สไลด์มาไม่เห็นผมหรือไงไม่ฆ่าผมก่อนล่ะเดี๋ยวผมฆ่าคุณก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องไปปรับกราฟิกใหม่ละมันเริ่ม lag มากละ จีจี โอเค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 ยิงดักไว้โอ้ด้านหลัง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  ด้านหลังเดี๋ยวผมยิงไม่ถูก จัดการมัน โอเคเคเคไม่มีไม่มี reload ก่อน reload โอเคเพื่อนเราตายทางนู้นแสดงว่า ทางนู้นโอ้อยู่หน้ากับผมเลยโอ้ มันมีคนไปฐานเรา เย้เอ้าไม่ใช่อันนี้เพื่อน ยิงไม่ถูกเลยเออ โอเคถูกหน่อยหัวด้วย ยังไงยังไง โอ้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ดีจังเออโอเคได้ช่วยเพื่อนก็ยังดี เกมนี้มันไม่ได้นับคิวนะครับผมนับคะแนน ใครที่หนึ่งก็โอ้ยให้ตายสิ ปืนดีดมาก โอ้เพื่อนเพื่อนเยี่ยม very good นี่เอาพกไล่ยิงเอาพกไล่ยิง เอาพกไล่ยิง อาจจะมีแต่บอทวะ เอ้ยเดี๋ยว กระสุนหมด ตายสิ ตายสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปืนอะไรไหม sniper นี่ลูกซอง เอาเป็น SMG มั้ง เปลี่ยนไม่ทันอีกแล้วเหรอโอเคครับเราชนะ แทนแท้แท้โอเคง่ายมาก โอ้ที่สามก็ยังดี เออที่สาม แต่เพื่อนเราได้ที่หนึ่ง ตัวละครโหดด้วย เคเคเค เราค่า7ตายเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้ดู โอเคเราย่อพาร์ทผมได้2แล้ว ได้ของรางวัลอะไรหรือไม่มีอะไรเลย เปลี่ยนปืนหน่อยผมคิดว่าปืนนี้มันไม่เหมาะว่ะ <coughs> เอาเป็นอันนี้ว่ะ อะไร Assault Rifle มั้งไม่รู้ AK117 ผมได้ข่าวว่าเขาอันนั้นลงนะ นี่เหรอ M4A1 ดิเอ้ย M4 ธรรมดา อันนี้เป็น AK117 ดีกว่า เพราะปืนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว โอเค โอเคนะโอเคแป๊บนึง เดี๋ยวลองแรงเลยไหมโอ้โห Rookie IV เจริญมาก มีคนเล่นแรงไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ มาแล้วไป เดี๋ยวสู้แล้วมา โอเค โอ้ด่านุกเท้าด้วยโอ้ชิบหายแล้วไง ผมเอาปืนระยะใกล้ออก ให้ตายสิไม่เป็นไรเรายังมีลูกซองอยู่ ลูกซองไม่รู้จะช่วยได้เปล่านะ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วหมดแรงด้วยโอ้โอ้ my fuck โอ้ my fuck โอ้แมน ขออภัยนะคำหยาบนะครับผมคำไหนหยาบเกินก็ขอโทษด้วย อ่ะรอผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับ เดี๋ยวผมลืมปรับภาพว่ะ ปรับภาพตอนนี้เลยก็แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่เข้าให้เข้าดิ ปรับภาพอันนี้ก็โลแล้วมีเดียมแล้วนะ มุมกว้างอะไรเนี่ย ไม่รู้อะผมปรับไปเถอะ เฮ้ยแล้วใครพูดอะไรเดี๋ยว ปิดก่อนโอเค เราสั่งตัวเองก็พอครับไป ไปครับเริ่มปรับตัวได้ ยังไงมีหนึ่งสอง เราก็คงเล่น safe ๆนะครับผม เราจะเล่นบู๊แบบเมื่อกี้ไม่ได้ นี่มันแรงนะ ยิงใครถูกไหมเนี่ย แรงใช่ไหมเนี่ยนี่แรงใช่ไหม ตายหนึ่ง นึกว่าไม่ใช่แรง นิ่งมากเลยเดี๋ยวระเบิดระเบิดโอ้โหเกือบแล้ว เดี๋ยว เฮ้ยมาทำไมเดี๋ยวตกใจหมด โอเคเลือดเต็มแล้ว ยังไม่มา ผมเล่นในมือถือนะเอ้ย deathmatch เหรอเอ้ย deathmatch ไม่ deathmatch เฉยเลย ผมลืมว่ามันคือ deathmatch เล่นปืนเดียวกับผมด้วย deathmatch จะเกิดในทุกที่นะครับผม ไม่ใช่ฝั่งใครฝั่งมัน เกิดฝั่งนั้นแน่ เอ้ยเกิดฝั่งนี้เหรอ อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นไม่บูมากนะ บูมากเลยเราตาย ยังไงผมเล่น3 2 นิ้วนะครับผมถนัด2 นิ้วมากกว่า เล่น3ก็เล่นได้อยู่หรอกครับแต่ ไม่ได้ เล่นได้อยู่แต่ไม่เล่นดีกว่า เดี๋ยวผม เดิน เดี๋ยวอุ้ยตายเลย ไม่น่าบูเลยบูเราตาย <laughs> ไอ้ตายสิเอ้ยเราตอนนี้เรายังนำ เดี๋ยวโอเคเราที่3นะครับผมนับคะแนนนะไม่ได้นับคิว ยิ่งตายเยอะ ก็คะแนนก็ยิ่งไม่มีเฮ้ยทำไมป้อมไม่ยิงฮัลโหล เฮ้ยโอ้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 แหลกโอ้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 เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไมผมกดไม่ถูกแสดงว่าไม่ได้เล่นนาน เออ kill 2 double kill ด้านหลังแน่นอน อย่างเงี้ยนั่นไง โอ้โอ้เดี๋ยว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 ปืนน้ำแข็งจะสู้ปืนอะไรสีฟ้าสู้สีฟ้าไม่ได้หรอก อันนั้นก็สีฟ้าไม่ใช่เดี๋ยว sniper rifle มันทำไมไม่ซุ่ม มาแล้ว ulti กับผมมาแล้ว อยู่กันใส่เนาะอยู่ใส่เนาะ มาดูมาดูมาดู เฮ้ย ulti เพื่อนก็มาว่ะ แน่มาดู มาดูสูมาดูมาดูนี่ตาย อยู่ใส่ล่ะอยู่ใส่ล่ะไงกลัวโหหดวะเอ้ย เอาดิโอ้ยโดนลัด ให้ตายสิ โอ้ยอยู่ฝั่งนี้กันเหรอนี่กระจายครับ โอ้แม็กหมด เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น เรียบร้อยตาย โอ้เกือบตายโอเค โอเค ชนะอีกแล้วตบมือดิ โอ้ เยี่ยมมาก โอ้ที่หนึ่ง MVP ครับ มันต้องอย่างนี้ดิ นี่ชมหน่อย <laughs> ชีน่าชีน่า โอ้เพิ่ม92เลยเยี่ยม แรงตกมาเมื่อกี้ เราค่อยไต่ไหมโอเค แสดงว่าปืนนี้ผ่านนะครับผมโอ้ค่า14บอกแล้วครับเพื่อนเราค่า16แต่ผมค่า14เขานับคะแนนกันนะครับผมเกมนี้ใครยังไม่รู้นะ เขานับคะแนนกันเป็นหลักนะ เอาไม่เพิ่มอีกกู ตายสิกี่นาทีแล้วเนี่ย12นะโอเค ไปอีกตาหนึ่ง ว้าว ว้าว <coughs> ทำไมช่วงนี้ไอบ่อย <coughs> โอ้ย ด่านอะไรด่านแคลสนะครับผมด่านซากเครื่องบินดิป่ะใช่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  เราจะแบกเพื่อนหรือว่าเพื่อนจะแบกเรานะครับผมจะเป็นไงไปดูกันเลย แรงลูกี้นี่ก็ น่าจะมีคนโหดอยู่นะ เพราะว่า คนที่คนโหดผมก็เห็นไปเล่นโหมดธรรมดากันนะไม่ค่อยเล่นแรงเท่าไหร่ ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ผมเดามั่วนะ เมื่อกี้ปืนพกชนะได้ไงก็ไม่รู้ ผมจะตายแล้วไปคราวนี้เราจะเล่น safe เหมือนเดิมครับเราอย่าเล่นประมาทนะครับประมาทเอาตาย อย่าประมาทนะครับ ชีวิตจริงด้วย อะจุย มีใครมายาวไหมมีโอ้โอ้โอ้ โอ้ หลบหลบ เฮ้ยเฮ้ยมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้ยหลบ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  เฮ้ยเดี๋ยว ปาระเบิดอัดเลย เอา โอ้ไม่น่าจับระเบิดเลย อะไรวะ มีคนมายาวครับยาว ยาวเรามีครับ โจ๊ะเราสไลด์ไปดีกว่า อะจี มีคนอยู่ไหม ภาพก็จะกระตุกหน่อยนะ เพราะ เฮ้ยเฮ้ยยิงดิยิงยิงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงกำแพง หรือว่าเขาเอาบั๊กออกแล้ว แต่ก่อนมันยังมีบั๊กยิงทะลุกำแพงได้อยู่นะ เนี่ยกำแพงอย่างเงี้ยก็ยิงได้นะยิงทะลุได้ผมชอบยิงบ่อยๆนะมันจะได้ไม่ต้องสู้กับศัตรูซึ่งหน้า เดี๋ยวเยอะ โอ้ my god เยอะเลยเยอะอย่างเงี้ยต้อง AK แล้วครับ มาปืนนี้คมแรงนะครับผมบอกกันเลย แต่เขาจะอัพลงก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม มันสงสัยมันโหดเกินแล้วผมก็ตายมันอยู่ในมือผมนี่มันต้องตายใช่ไหมเดี๋ยวลองเล่นลูกซองนี้ผมไม่เคยเล่นวะเอามาใส่เฉยๆแล้วเนี่ย เป้าอย่างนี้เหรอได้เลยไป เฮ้ยเหยื่อตัวหนึ่งมาจากไหนนี่ ลงมาจากไหนลงมาจากไหนนี่โอ้ต้องใกล้ๆจริงนะ ไม่ใกล้จริงนี่ตายเลยนะ reload โคตรช้าด้วยโอ้ตายแล้ว โอ้ยสไลด์ไป สไลด์ ปังปังปังไม่ถูก เล่นไงวะเนี่ย มีดก็มีดเว้ย โอ้โหด้านหลัง เดี๋ยวโดนมาโอ้แพ้นะครับตานี้โอ้ my god ตานี้ผมเล่น <laughs> เหี้ยมากเลย โอ้ย ไป ยิงไม่ถูกอะไรเลย นี่ ตอนนั้นมันลุมโอ้มันลุมมันก็ไม่เกี่ยวกับการลุมนะครับผม หาข้ออ้างคือมือลื่นนะอันนี้ของจริงกดไม่ได้แล้ว ขอเช็ดก่อนเดี๋ยว ใจะเย็น โอเคเพื่อเราปืนไฟเผาครับผมเกาไก่ยากเฮ้ยเราต้องทำให้คะแนนเพื่อนนำนี่ ไม่นำโอ้โห เฮ้ยลอยหลังกันได้ไงเริ่มหัวร้อนละ เริ่มร้อนแล้วหัว เริ่มร้อนละ ลอยหลังได้ไงวะ อย่าให้รู้นะอยู่ไหน อยู่นี่ใช่ไหมไอ้พวกชอบลอยหลังโอ้ ใจเย็นใจเย็นเทนเทนใจเย็น เย้ยเพื่อนบังหาทำไมล่ะเพื่อนบังทำไมฮัลโหลเพื่อนเป็นกรอบป้องกันอย่างนั้นแหละ โอ้ย เริ่มหัวร้อนละเอ้ย เอา RPG ยังไง เอา what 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 โอเคไปครับโอ้ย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  โอ้ยยังไงล่ะคราวเนี้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วไง อันติได้แล้วยิง ยิงบ่ถึกก็ตายแล้วแหมเสียกระสุนฟรีเลยนี่ นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอ้ยไอ้นี่จำได้หลอยหลังผม อยู่ไหนอยู่ไสละบอ อยู่ไสก่อแหม นี่หัวแตกไปถูกหัวเน้นๆ ไปเร็วอีกลูกเดียว เร็วมันอยู่ไหนนี่ เอ้ยเอ้ยตายเลย โอ้เยอะเยอะโอ้ผมเดินไม่ได้ผมมือลื่นน่ะ นี่ต้องนั่งใกล้พัดลมเลยขออภัยนะครับผมถ้ายินเสียงพัดลมไม่ไหวผมมือลื่น มือลื่นมาก ตากพัดลมเอาให้มันแห้งก่อน จังไดละสู ก็ผมน่าจะยูซี่มัน เพื่อนผมมันถนัดยูซี่แต่ก่อนผมถนัดนะ ตอนนี้ไม่แล้ว โอเคหัวไปหัวไป ไอตัวนี้ไม่ใช่หัว เอ้ยอันนี้ทำอะไร โอ้ อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว นั่นไงเพื่อนเราไม่ จะด่าเราเราต้องเงียบๆไว้ ขออภัยด้วยนะถ้า มันดังนะ ไม่อยากดูเว้ย หัวร้อนโอ้โหเพื่อนข้างๆผมด้วยให้ตายสิเพื่อนดีนะมันไม่เป็นผมนะถ้าเป็นผมนะผม เพื่อนด่าผมแน่นอน อันนี้เราด่าเพื่อนอุ้ยเท่เฮ้ย เท่นั่นเนี่ย ว้าวเติมดีกว่าไหมผมไม่เคยเติมนะครับผมเกมนี้ นอนดีกว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้ตัดอะไรมากหรอกครับผม เอาพัดลมเล่น โอ้น้อยเอ้ยเดี๋ยวโอ้นอ ไอ้ไหนวะลอยลำ ไอ้เนี่ยเจอไอ้ตรงกลางเดี๋ยว ไอ้ MVP นะ เดี๋ยวมันจะอ้วก อย่าอ้วกใคร อย่าอ้วก โอ้ที่สองว่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยบ๊ายบาย